สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นรีวิว วี เอส Winspeed เอฟ สามสิบห้า นะครับ ก็เป็นไม้รุ่นเก่านะของ วี เอส อยู่ในตระกูล Winspeed ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยตัวที่ใหม่ล่าสุดของ Winspeed ก็คือ เอฟ สามสิบห้า ภาค สอง นะครับ เดี๋ยววันนั้นเราก็ค่อยไปพูดถึงต่อไปเนาะแล้วก็ วี เอส Winspeed เอฟ สามสิบห้า เนี่ย ผมว่าในปัจจุบันมันก็ยังเป็นไม้ที่ดีอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ base on คล้ายๆตัว บี เอส สิบสอง นะครับ แต่มันก็ยังมีcharacter หลาย ๆ จุดต่างกันอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะ เพราะงั้นเนี่ยไม้เนี่ยผมจะค่อนข้าง base on บี เอส สิบสอง ประมาณนึงนะ เดี๋ยวเราก็ไปฟังในรายละเอียดกันเลยนะครับว่าไม้มันเป็นยังไงนะ อันดับแรกก็คือในส่วนของสเปคเหมือนเดิมนะครับ balance ของไม้เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า นะ ซึ่งก็จะมากกว่า บี เอส สิบสอง ซึ่งไม้เนี่ยก็รู้สึกอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าตัวน้ำหนักเนี่ยจะลงหัวกว่า บี เอส สิบสอง อย่างชัดเจนนะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันลงหัวเขามากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความแน่นเรื่องการตีอะไรต่างๆเนี่ยจะคล้ายกับ บี เอส สิบสอง เลย จะต่างกันในเรื่องพวกการ flex แล้วก็น้ำหนักหัวนี่แหละที่หลักๆ แล้วก็ขึ้นเอ็นได้สูงสุด ยี่สิบแปด ปอนด์แต่ผมเห็นคนที่ขึ้นมากกว่านั้นก็ได้นะ ขึ้น สามสิบ สามสิบสองเนี่ยผมเห็นมีคนขึ้นอยู่นะครับ ก็ยังตีได้สบายๆเนาะทุกวันนี้ก็ยังเห็นเขาใช้อยู่เหมือนกัน น้ำหนักไม้ก็คือ สี่ ยู แล้วก็ก้านเป็นก้านกลางนะครับ ไม้ก้านกลางของไม้เนี่ยมันคือก้านกลางจริงๆนะ มันมีความคืนตัวที่ดีนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าก้านเนี่ยคืนตัวกำลังพอดี มีการงออะไรเงี้ยได้ไม่ยากด้วย เพราะงั้นเนี่ยผมว่า flexible มันอะคือกลางแหละ แต่ก็ตอนตีหรือว่าตอนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าตัวก้านมันสู้ลูกนิดหน่อย มันก็ทำได้ดีนะ มันก็ไม่ได้ใช้งานยาก แต่ถ้าเทียบกับตัว บี เอส สิบสอง เนี่ย ตัวก้านตัวเนี้ยจะอ่อนลงมากว่าประมาณหนึ่ง เพราะว่าตัว บี เอส สิบสอง ผมว่าแข็งกว่านี้หน่อยหนึ่ง ถ้า บี เอส สิบสอง เป็นก้านกลางที่ประมาณเจ็ดเต็มสิบ อย่างเงี้ย ไม้เนี้ยก็จะประมาณ หก ประมาณ ห้า อะไรประมาณนั้นนะครับ ห้าจุดห้า ประมาณ หก อะไรประมาณนี้แหละ ซึ่งมันอ่อนกว่าตัว บี เอส สิบสอง ลงมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตัวน้ำหนักหัวมันเพิ่มขึ้นมากกว่า มันก็เลยรู้สึกว่าไม้เนี่ยมันจะมีน้ำหนักหรือว่าการตีแล้วมันงอทิ้งหัวอะไรเงี้ยมากกว่า บี เอส สิบสอง หน่อยนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยผมว่ามันยังออกมีความคล้ายกันก็คือตัว บี เอส สิบสอง เนี่ยมันจะเป็นไม้เบาถูกไหมหัวเบาแล้วก็ตัวก้านมันจะแข็ง มันก็ยังแบบมีการ handling ที่คล่องตัวแล้วก็ตามมือ แต่อันเนี้ยมันก็ยังมีความตามมือเหมือนกันนะ แต่มันตามมือด้วยการกระจาย balance แล้วก็น้ำหนักทั้งไม้นะ แต่ตัว บี เอส สิบสอง เนี่ยมันรู้สึกว่าหัวเบาถูกปะเออมันก็จะต่างกันตรงเนี้ยนะครับ ประมาณเนี้ยนิดหน่อย ต่อมาก็เป็นในส่วนของเทคโนโลยีนะครับ ไม้เนี้ยใช้วัสดุเป็น Japan Hyperglass Graphite นะเป็น สามสิบ ที นะครับ เพราะว่ามันไม่รู้สึกว่ามันแข็งมากเนาะ ผมว่าไม้เนี่ยมันเป็นไม้ที่ตีง่าย มันไม่ได้เป็นไม้ที่ออกตียากอะไรขนาดนั้นนะแล้วก็ใช้นาโนเทคโนโลยีเสริมเข้าไปด้วยนะครับ เพิ่มในเรื่องของความทนทานแล้วก็เรื่องของแรงสปริงการคืนตัวที่ดีขึ้น ในนี้เขาบอกว่าไม่กระด้างเลยนะ แต่ผมว่าไม้เนี่ยค่อนข้างถามว่าไม่กระด้างไหมมันก็ไม่กระด้างนะ มันก็ feel ตีปกติแหละ แต่ผมรู้สึกว่ามันกระด้างกว่าไม้สาย speed ทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นไม้สาย speed เนี่ยวัดกันกับตัวอื่นอ่ะผมว่าไม้นี้กระด้าง แต่ถ้าไปวัดกับพวกไม้บุกไม้อะไรเงี้ยไม้นี้ไม่กระด้างขนาดนั้น ตัว frame เนาะ ตัว frame เป็น frame ตัดอากาศ แล้วก็ frame แบบคล้ายๆ hexagon คือถ้าพูดง่ายๆนะครับ ทั้งตัว frame ทั้งหน้าไม้คือแบบ บี เอส สิบสอง เลย แต่ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยจะมีความหนา แล้วก็มีความแน่นต่างๆเนี่ยมากกว่า บี เอส สิบสอง หน่อย แล้วก็ส่วนที่ผมคิดว่าเป็นส่วนสำคัญที่เขาไม่ได้บอกมาในนี้นะ คือตัวที่เป็นคล้ายๆ muscle frame นะครับ ด้านข้างแล้วก็ด้านบนนะ ตรงที่ สามนาฬิกา เก้านาฬิกา แล้วก็ สิบสองนาฬิกานะครับ มันจะเป็นลูกคลื่นรองรับเอ็นเนาะ มันก็เลยทำให้ตัวเอ็นชุดนี้มีการยืดหยุ่นที่ดีขึ้น มีการคืนตัวที่ไวขึ้นนะครับ แล้วก็มันเลยทำให้เกิดแรงผลักหรืออะไรเงี้ยที่มากขึ้นนะ ซึ่งถ้าวาดรูปเอ็นชุดนี้ตัดกันก็คือมันจะเป็นทั้งแนวตั้งแนวนอนเลยเนาะ จุดกลางไม้ก็เหมือนแบบ sweet spot อะไรอย่างนี้เลย มันเลยทำให้ไม้เนี่ยจะเด่นในเรื่องของเกมบุกหรือว่าการส่งแรงลูกไกลๆหรือว่าลูกบุกอะไรเงี้ยที่มากขึ้นกว่า บี เอส สิบสอง หน่อย ซึ่งจริงๆในจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะ แต่เขาไม่ได้ลงใส่มาในตัวเทคโนโลยีหรือว่าสเปคเขานะครับ ไม่งั้นเนี่ยไม้เนี่ยผมคิดว่ามันจะค่อนข้างทำได้น้อยกว่าตัว บี เอส สิบสอง ประมาณนึงนะ เพราะว่าตัว บี เอส สิบสอง เนี่ยในเรื่องของก้านหรือว่าอะไรเงี้ยมันคืนตัวดีกว่าอยู่แล้ว ในเรื่องของ speed ต้นอะไรต่างๆ มันทำได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวสเปคของไม้เรื่องวัสดุเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องการคืนตัวทุกอย่าง บี เอส สิบสอง มันดีกว่าหมดนะครับ ถ้าโครงสร้างเหมือนกับ บี เอส สิบสอง แล้วเนี่ย แล้วก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างอย่างเงี้ย ผมว่ามันแพ้ บี เอส สิบสอง อยู่แหละ ด้วยความด้อยของวัสดุนั่นเองนะครับ แต่พอมันมีตรงเนี้ย มันก็เลยช่วยให้ไม้เนี่ยมันมีจุดเด่นที่สู้กับ บี เอส สิบสอง ได้ มันก็เลยทำให้ไม้เนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของเกมบุก หรือว่าลูกที่ออกแรงต่างๆเนี่ย ค่อนข้างจะชัดเจน แล้วก็โอเคกว่า บี เอส สิบสอง ผมว่านะ ส่วนตัวผมนะมันเด่นกว่าแล้วก็ชัดเจนกว่าประมาณหนึ่งเลย ต่อมาก็เป็นเทคโนโลยีที่ก้านนะก็คือ Special Reinforced Medium Tube นะครับ เขาบอกว่ามันทำให้เสริมเวลาตีเนี่ยมีความแน่นแล้วก็ไม่กระด้างนะ feel ตีจะแน่นแล้วก็ดีดดี ซึ่งก้านที่มันเป็นอันเนี้ยของ วี เอส ผมรู้สึกหลักๆ คือในเรื่องของการสปริงนะ ความแน่นก็ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเป็น shock absorption หรือว่าทำให้ไม่กระด้างอะไรขนาดนั้นนะ มันยังไม่ชัดเจนเท่ากับตัวที่เป็น Muscle Foam อะไรอย่างนั้นครับเพราะงั้นเนี่ยโดยรวมจากสเปคเทคโนโลยีนะครับผมบอกเลยว่าไม้เนี่ยเป็นไม้ที่ออก balance แล้วก็กึ่งไปทางน้ำหนักเบา balance กึ่งหัวเบาอะไรเงี้ย มันยังสวิง มันยังตีอะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างง่ายอยู่ มันไม่ได้หนักเหมือนไม้ balance ปกติ แล้วก็ไม่ได้เบาเหมือนไม้ที่แบบไม้หัวเบาอย่าง บี เอส สิบสอง อะไรอย่างนั้นไปเลยนะครับ แต่น้ำหนักโดยรวมของไม้ผมว่ามันมันรู้สึกว่ามันบางแล้วก็มันเบาเนาะ แต่ด้วยอะไรต่างๆเนี่ยมันยังทำให้ feel การตีเนี่ยมีความแน่นอยู่บ้าง ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Performance มันต่าง หรือว่ามันทำอะไรได้บ้างจาก บี เอส สิบสอง นะครับ ในส่วนของ Performance เนี่ยอันดับแรกเริ่มกันที่ feeling ก่อนเลยนะ feeling ผมว่าอย่างที่บอกมันคือไม้กลางๆ ไม้ balance กลางๆ แล้วก็ค่อนไปทางไวคล้ายๆกับตัว บี เอส สิบสอง นะครับ แต่เวลาตอนเหวี่ยงหรือว่าตอน handling อะไรเงี้ยมันดูเหมือนจะมีน้ำหนักลงหัวก็หน่อยนะ กับก้านที่อ่อนลงประมาณหนึ่งนะครับ แต่ในเรื่องของ handling ต่างๆ ผมว่ามันยังคล้ายกับ บี เอส สิบสอง อยู่นะ แต่ของ บี เอส สิบสอง เนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเป็นแท่งๆตรงๆ ถูกไหมตามมือเวลาเหวี่ยงตอนตีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่เนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันตามมือเหมือนกันนะ แต่ตอนเหวี่ยงตอนอะไรเงี้ยมันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นแท่งๆนะครับ มันตามมือเพราะว่าด้วยความเบาเนาะ แล้วก็ความกลวงกว่า บี เอส สิบสอง หน่อย feel การตีผมว่าก็พอๆกันนะ แต่อันนี้จะรู้สึกบางกว่า แล้วก็มีความกระด้างกว่าประมาณนึง ตัวก้านเนี่ยจะยืดๆหน่อย ไม่ได้ตึงแล้วก็ไม่ได้ย้วยมาก แล้วก็ไม่ได้ดีดดีแบบ บี เอส สิบสอง มันจะรู้สึกว่าเวลาเราตีแรงๆอะไรเงี้ย มันจะงอมา ยึกหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยสู้ลูกกลับไปนะผมว่าก็ถือว่าโอเคนะครับด้วย feel หน้าไม้ที่กระทบลูกมันค่อนข้างแน่นกว่า บี เอส สิบสอง แล้วก็ตอนตีอะไรเงี้ยมันมีการทิ้งน้ำหนักที่ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับผมนะอันดับแรกเลยในส่วนของลูกเสิร์ฟผมว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับไม้เนี่ยยังคุมลูกที่มันเป็นช็อตเล็กๆอะไรเงี้ยได้ง่ายอยู่นะต่อมาก็เป็นในลูกของลูก drop shot แล้วก็ลูก control นะครับผมว่าไม้เนี่ยมันเป็นไม้ที่โอเคประมาณหนึ่งถ้าเป็นคะแนนก็จะประมาณสักห้าเต็มสิบอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นไม้ออก control ขนาดนั้นนะครับตัวก้านเนี่ยมันยังมีจังหวะงออยู่นะตอนกระทบลูกหรือว่าตอนที่มันโดนน้ำหนักลูกอะไรเงี้ยยิ่งขึ้นเอ็นยิ่งงอนะครับตัวก้านนะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้นิ่งขนาดนั้น บี เอส สิบสอง อ่ะยังนิ่งกว่าตัวนี้เลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือในเรื่องของ bouncing จากหน้าไม้นะครับมันก็พอมีแต่ก็มันไม่ได้แบบมีมากผมเลยให้มันแบบกลางๆประมาณนี้ในพวกลูกหยอดนะครับหรือว่าลูกคุมแรงเล็กๆอะไรประมาณเนี้ยผมว่ามันออกกลางๆซะมากกว่าไม่ได้ดีไม่ได้แย่นะแล้วก็ส่วนในเรื่องของการ control ภาพรวมทั่วคอร์ตอะไรประมาณนั้นนะครับผมให้ประมาณเจ็ดเต็มสิบนะสำหรับไม้เนี่ยคืออันดับแรกเนี่ยมันทำได้ไม่ยากในการส่งไปทั่วคอร์ต โยนหลังอะไรเงี้ยทำได้ไม่ยากนะครับเล่นไปตรงนู้นตรงเนี้ยไม่ล้นถ้าคุมน้ำหนักมือดีๆนะแต่ที่ให้แค่เจ็ดเต็มสิบเนี่ยเพราะว่ามันจะคล้ายๆกับตัวเจ็ด Pro แต่ตัวเจ็ด Pro เนี่ยผมอยากจะให้สักแปดเต็มสิบนะเพราะว่าไม้สองตัวนี้มันเป็นไม้ที่ถ้าพูดถึงการ control นะครับมันจะเป็นไม้แนวๆเดียวกันเลยการใช้งานการ control ของสองไม้เนี่ยมันจะแนวเดียวกันก็คือการ control ทั่วคอร์ตแบบไม่ได้ละเอียดมากเน้นทำได้ง่ายโยนหน้าโยนหลังหน้ากลางหลังอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ไม่ได้ละเอียดเป๊ะมากอย่างตัว สิบเอ็ด Pro อะไรขนาดนั้นหรือว่ามันยังมีบางช็อตที่เราไม่ได้ตั้งใจออกแรงเนี่ยมันมีแรงที่เราไม่คาดคิดเนี่ยออกมาอยู่แต่โดยรวมผมว่าการ control ไปทั่วคอร์ตสำหรับไม้เนี่ยค่อนข้างดีนะครับทำได้ดีเนาะทั้ง direction แล้วก็ในเรื่อง dynamic ต่างๆเลยมันเป็นไม้ที่เล่น control แบบตัวเจ็ด Pro แต่โดยรวมผมว่าตัวเจ็ด Pro ยังมีความแม่นยำแล้วก็การควบคุมที่ง่ายกว่านะครับแล้วก็ sensitivity ที่ค่อนข้างดีกว่าตัว Wind Speed เอฟ สามสิบห้า นะต่อมาก็เป็น drive shot แล้วก็ลูก return นะครับผมว่าลูกดาดสำหรับไม้เนี่ยสบายๆเลยไม้มันคล่องตัวนะผมว่ามันคล้ายๆกับตัว บี เอส สิบสอง แต่มันจะรู้สึกว่ามันมีน้ำหนักลงหัวอะไรเงี้ยหนักขึ้นหน่อยนึงแล้วก็ตัวก้านเนี่ยจะงอกว่าหน่อยมันเลยทำให้ในเรื่องของ speed ต้นอะไรเงี้ยมันหายไปประมาณนึงนะแม้ว่ามันจะมีตัวช่วยที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง เอ็น ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับแต่ผมว่าในส่วนของ speed ต้นอ่ะมันยังหายไปจากตัว บี เอส สิบสอง อยู่มันมีในส่วนนั้นอ่ะเสริมตรง เอ็น หรือว่าหน้าไม้ก็จริงแต่ผมว่าส่วนตัวก้านที่ บี เอส สิบสอง มันดีกว่าโดยรวมอ่ะมันยังทำให้ บี เอส สิบสอง มี speed ต้นที่ดีกว่านะครับแต่โดยรวมผมว่าก็ตีสบายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบอยู่นิดนึงสำหรับไม้นี้นะในช็อตดาดหรือว่าอะไรเงี้ยจังหวะตีต่อเนื่องไวๆนะครับมันรู้สึกว่าตัวก้านเนี่ยมันยังหน่วงไปนิดเนาะมันยังคืนตัวอะไรเงี้ยได้ไม่ไหวแล้วก็ยิ่งสะบัดแรงๆเนี่ยมันยิ่งหน่วงส่วนในลูก return ต่างๆผมบอกเลยว่าสบายนะครับในลูกบล็อกที่มันแบบใช้ bouncing ของไม้ที่มัน turn กลับไปหยอดกลับไปอะไรเงี้ยก็สบายๆหรือว่าจะ return แบบยกไปไกลๆอะไรเงี้ยผมว่าก็ทำได้ไม่ยากนะสำหรับไม้นี้คือไม้มันออกเป็นไม้แบบกลางๆนะครับแล้วก็ค่อนมีแรงส่งสบายๆอยู่แต่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันช่วยอะไรเรามากขนาดนั้นนะผมว่าน้ำหนักหัวเนี่ยมันก็ประมาณหนึ่งแล้วก็ก้านคืนตัวดีอะไรเงี้ยโดยรวมแล้วผมว่ามันก็ยังทำได้ไม่ยากนะครับแต่ตัวไม้เนี่ยเราก็ต้องบางทีจังหวะที่เราต้องตีไวๆหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องพอออกแรงบ้างระดับหนึ่งต่อมาก็เป็นลูกเคลียร์นะลูกเคลียร์เนี่ยผมว่า สบายๆนะสำหรับไม้เนี่ยมันทำไม่ได้ยากในลูกไกลๆหรือว่าการส่งแรงอะไรเงี้ยแล้วก็ในเรื่องของการคุมน้ำหนักก็ทำได้โอเคด้วยนะครับ มันไม่ได้เคลียร์แล้วมันล้นง่ายหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะถ้าเราจังหวะดีแล้วก็ตั้งใจคุมแล้วไม่ออกแรงเฟ้อซะเองอะไรประมาณเนี้ยผมว่าก็ทำได้สบายๆนะครับ ต่อมาก็เป็น smash เนาะ smash เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ของไม้นี้เลยก็ได้นะ ผมว่าไม้เนี่ยมันเป็นไม้ที่เป็นออก balance กึ่งไวถูกไหมแต่ผมบอกเลยว่าไม้เนี่ยเป็นไม้ที่ตบได้ดีนะครับ มีน้ำหนัก speed ต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้จัดมากแต่ speed ปลายเนี่ยผมว่าค่อนข้างดี ผมคิดว่าหลักๆเลยนะไม้เนี่ยมันมีความคล่องนะครับอันดับแรกนะ แล้วก็มี flex ที่ดี เป็นไม้รุ่นที่ balance ระหว่างน้ำหนักหัวแล้วก็ความ flex ของก้านเนี่ยได้ค่อนข้างดี อันนี้คือจุดสำคัญสำหรับไม้นี้ของผมเลยนะ เวลาตีแรงๆหรือว่าออกแรงอะไรเงี้ยหัวที่มันกดลงไปแล้วก็ตัวก้านที่มันงอไปเนี่ยผมว่ามันไปตามกันอ่ะเออมัน smooth อะพูดง่ายๆ หรือว่าถ้าพูดให้ง่ายกว่านั้นอีกมันจะคล้ายกับไม้พวก Astrox นะครับมันก็คือไม้ที่แบบเหมือนที่จะไม่ได้ทิ้งน้ำหนักหัวแค่อย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่จะกลายเป็นการทิ้งน้ำหนักทั้งไม้แทน มากกว่าที่จะกดน้ำหนักแค่ตรงหัวลงไปนะครับ ตรงเนี้ยผมถือว่ามันเป็นการได้เปรียบในเรื่องของการส่งแรงเลยนะ มันมี Impact อะไรเงี้ยที่มากกว่านะครับ แล้วก็การส่งโมเมนตัมอะไรเงี้ยมันดีกว่า ผมว่ามันน่าจะเป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้ไม้นี้ตบแรงหลายข้อเหมือนกัน ข้อแรกก็คือในเรื่องของหน้าไม้ไวก็จะได้ในเรื่องของ swing speed แล้วซึ่งเราจะรู้กันแล้วว่าในเรื่องของ swing speed เนี่ยแล้วก็เรื่องการคืนตัวเนี่ยถ้า สองอย่างนี้มันดีต่อให้เป็นไม้ที่ไม่ได้หัวหนักก็ตบแรงได้นะครับ อย่างตัวพวกพันแซอะไรอย่างนั้นหรือว่า แปดร้อย Pro ที่เป็น สาม ยู แล้วก็ข้อ สอง ไม้เนี่ยมีการทิ้งน้ำหนักทั้งไม้ตอนปะทะลูกอีก ผมเลยคิดว่ามันชดเชยการที่น้ำหนักหัวไม่เยอะได้ดีประมาณหนึ่งนะ มันก็เลยทำให้ในเรื่องของ direction อะไรต่างๆเกด้วย มันจะเหมือนกับตัว Astrox ไงที่คอนเซ็ปต์มันคือ steeper attack ถูกไหมการที่มัน steeper attack ได้เนี่ยคือมันต้องกดลูกลงได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นหัวอย่างเดียวแล้วมันงอเยอะๆหรือว่ากดลูกลงเนี่ยก็คือหัวมีน้ำหนักมากอันดับแรกนะหัวมีน้ำหนักมาก อันดับที่ สอง ก็คือหัวมีน้ำหนักไม่มากหรอกแต่เป็น frame flex อย่างเงี้ยมันก็จะกดลูกลงได้ดีนะครับทำไมหัวถึงต้องมีน้ำหนักมากแล้วกดลูกลงดีได้ เพราะว่ามันต้องงอไปเกินก้านนั่นเอง เพราะว่าการที่หัวงอแล้วก็ T-joint หรือว่าก้านอะไรเงี้ยมันรั้งเนี่ยมันทำให้เกิดแรงต้านเนาะมันก็เลยทำให้หัวเนี่ยมันกดลงไปได้ไม่สุด ทีเนี้ยพอเวลาเรา balance น้ำหนักให้มันทิ้งน้ำหนักทางไม้เนี่ยมันเลยไม่มีตัวความรั้งตรงก้านอะไรอย่างเงี้ยมาสู้เยอะนะครับมันก็เลยทำให้กดลูกได้ดีขึ้นไม้เนี่ยเหมือนกันเลยไม้เนี่ยไม่ได้ weight balance แบบ Astrox นะครับแต่ผมว่าหลักๆ คือมัน balance ระหว่างน้ำหนักหัวที่มันกดลงไปตอนตีแรงๆนะกับความงอของก้านได้ดี มันก็เลยเหมือนกับทิ้งน้ำหนักไปทางไม้เลยเลยทำให้ไม้เนี่ยมันมี direction ของลูกตบหรือว่าลูกบุกอะไรเงี้ยที่กดลงได้ง่ายนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัว VS Wind Speed เอฟ สามสิบห้า นะครับสรุปโดยรวมเนี่ยผมว่ามันเป็นไม้ที่ออก balance กึ่งไวอย่างที่บอกนะมันมีความไวอยู่ด้วยน้ำหนักที่มันเบา แล้วก็มันมีความ balance อยู่เหมือนกัน ด้วยน้ำหนักหัวที่มันค่อนข้างถ่วง แล้วก็ตัวก้านที่มันไม่ได้แข็งมากนะครับ มันไม่ได้เบาจนแบบต้องพึ่งในเรื่องของการคืนตัววัสดุอะไรขนาดนั้นนะครับ มันยังเป็นไม้กลางๆที่ส่งแรงหรือว่าตีลูกไกลๆอะไรเงี้ยได้ไม่ยากอยู่ แล้วก็ feeling ค่อนข้างโอเคสำหรับคนที่ชอบพวกความกระด้างหรือว่าอะไรแน่นๆอย่างนั้นนะผมว่าโอเคนะครับ มันเป็นไม้ speed ที่รู้สึกว่าเออก็ตีได้แน่นประมาณนึงอยู่นะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแน่นมากอย่างตัวไม้บุกอะไรขนาดนั้นนะครับในเรื่องของ speed มันโอเคแล้วแหละสำหรับไอ้นี้เรื่อง control ก็กลางๆอย่างที่บอกนะประมาณนึงส่วนเรื่องที่ผมว่าเป็นจุดเด่นไม้นี้ที่มากกว่า บี เอส สิบสอง คือในเรื่องของเกมบุกนะครับผมว่าในเกมบุกของไม้เนี่ยค่อนข้างทำได้ดีกว่า บี เอส สิบสอง ประมาณนึงเลย บี เอส สิบสอง เนี่ยจะได้เปรียบในเรื่องของการเล่นลูกสั้นๆการแบบยึกยักเรื่อง speed ต้นอะไรเงี้ยได้เปรียบกว่าตัว เอฟ สามสิบห้า ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ส่วนการตีแรงๆหรือว่าการอัด power ในลูกไกลๆหรือว่าอะไรเงี้ยผมว่าตัว เอฟ สามสิบห้า ได้เปรียบค่อนข้างมากเหมือนกันคิดว่าโอเคกว่าตัว บี เอส สิบสอง นะครับ บี เอส สิบสอง เนี่ยมือสูงๆก็อาจจะตบได้แรงเหมือนกันเนาะแต่ตัวมือกลางๆหรือว่าคนที่ไม่ได้เน้นอะไรมากเนี่ยผมว่าตัว เอฟ สามสิบห้า ทำได้ง่ายกว่า บี เอส สิบสอง นะครับในการที่จะเรียก power ของมันออกมาเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัว Y Speed เอฟ สามสิบห้า นะครับก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ